จ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเห็ดที่ตีทำความสะอาดไปบางแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะหนาๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะส่งออเดอร์เพิ่นค่ะรอออเดอร์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ รอ อันให้มันครบออเดอร์เพิ่นนะคะ จะไปส่งเนาะจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตีพาพี่น้องมานั่งทำความสะอาดเห็ดนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีทักทายกันเนาะจ้ะ มื้อนี้นะคะตีก็จะพาพี่น้องมาทำความสะอาดอีกมื้อนึงนะคะส่งออเดอร์เพิ่นเนาะ นะคะตีก็เฮ็ดไปแล้วตะกร้าหนึงเนาะจ้ะแล้วก็เหลืออยู่ตรงนี้เนาะค่ะจะเป็นเห็ดมันปูกับมีนะคะเห็ดดำกับมีเนาะจ้ะนี่เนาะเพิ่นก็ใหญ่แล้วจ้ะ นะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้ตีก็ผ่านมาถึงแสน sub แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังในการรับชมในการติดตามในการ support ช่องของตีเนาะจ้ะเนาะตีก็ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะก็อาจจะไปซ่าแน่นะคะ แต่ก็ผ่านมาได้จนถึง แสน sub ของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะตีขอบคุณหลายๆค่ะ กะ เรื่องราวที่ผ่านมาก็อาจจะมีดีบ้างแล้วก็บ่ดีบ้างเนาะจ้ะคลิปเฮ็ดดีบ้างเฮ็ดบ่ดีบ้างเริ่มต้นจากศูนย์นะคะแต่เต่าขึ้นมาจากศูนย์เลยนะคะ มีคนหูจักบ่กี่คนเนาะ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มพี่น้องกลุ่มหมู่นะคะ จนทุกมื้อนี้มีคนติดตามถึงแสน sub แล้วตีกะดีใจค่ะ ดีใจก็จะถึงจุดนี้กะ โดนหลายๆอย่างค่ะดราม่าแน่เนาะค่ะ หลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะจ้ะ แต่ว่าตีกะภูมิใจเนาะค่ะ คือช่องเนี่ยค่ะ ตีเฮ็ดขึ้นมาด้วย ความบ่ฮู้เนาะค่ะ ความบ่ฮู้ในที่นี้คือบ่ได้มีไผให้คำปรึกษา บ่ได้ ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใด ก็คือบอกว่ามื้อนั้นมีความตั้งใจอยากจะหารายได้นะคะจ้าลูก
Men det er gul, mamma, vet du gul her?
Ja.
Det er min det er vinter.
Ja, สวัสดีครับคุณลุงป้าด้วย
I morgen.
Ja, สวัสดีครับคุณลุงป้าด้วย สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับนะจ๊ะเริ่มต้นตั้งแต่ลูกนะคะยัง น้อยๆอยู่
Mamma, det er vinter i morgen også.
Ja.
Så derfor er det gul.
นะคะก็เอาลูกเอาเต้าเข้าป่าเก็บเห็ดเฮ็ดคลิปนะจ๊ะเก็บเห็ดขาย เก็บบลูเบอร์รี่ขายเนาะจ๊ะเนาะ ก็คือแบบนะคะ ตอนแรกพ่อใหญ่ก็คิดว่าตีอ่ะ จะเฮ็ดได้ถึงไสจะเฮ็ดได้บ่จะเฮ็ดสร้างรายได้ได้บ่นู่นนี่นั่นเนาะจ้ะมันพอตีเก็บเห็ดตีก็ลงคลิปไปเรื่อยเนาะตัดต่อก็ยังบ่ได้เป็นค่ะถ่ายคลิปก็ถ่ายเวียงไปเวียงมานะคะ แต่กับพี่น้องก็คอมเมนต์นะคะตีก็คอยปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนโทรศัพท์บ่รู้จักเครื่องล่ะจ้ะกว่าจะมาถึง ทุกมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะก็คือแบบว่า ตีก็เต็มที่กับเขาแล้วจ้ะ กับงานของเฮาแล้วเนาะ YouTube ก็คืองานของตีเนาะค่ะส่วนโตแล้วบ่ได้เฮ็ดงานประจำนะคะบ่ได้มีงานเป็นหลักเนาะค่ะก็คือจะมี YouTube ที่เป็นหลักให้ตีเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดิมมื้อนี้นะคะตีก็เลยสิไปเฮ็ดซอยเพิ่นนะคะ อันใดดอกมันบ่งามตีก็จะเก็บออกแล้วก็เก็บไว้ถ้า กินเจ้าของจั่งซี้นะคะ ดีใจค่ะพี่น้องบ่รู้สิเว้าอิหยังนะคะก็คือแบบนั่นล่ะค่ะก็คือแบบมื้อนี้ตั้งใจอยากมาขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ พี่น้องหลายท่านหลายคนนะคะที่อยู่นำตีตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะตั้งแต่ตีแบบมีคนติดตามบ่ถึง100จั่งซี้นะคะก็ยังอยู่ทุกมื้อนี้
Men det går lika att det ser ut.
ก็ยัง อยู่ จ้าลูก ตีก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เหนียวแน่นอีหลีค่ะ
Bare se på meg, mamma.
จ้า
Cecilia er tante sin outfit også på jobb.
ยา เหนียวแน่นอีหลีค่ะ คือแบบติดตาม
Nå
ทุกช็อตนะคะ
bare
ทุกมื้อตอนนี้นะคะตีเฮ็ดคลิปเป็น EP นะคะ
Brasiliansk.
EP การเก็บเห็ดเนาะ ตีก็จะลงเป็น EP ข้างหน้านะคะ EP 1 EP 2 EP 3ก็ว่าไปค่ะแล้วก็คั่นด้วยเป็นพ.ศ.นะคะเป็นปีเนาะนะคะพุทธศักราชเนาะเป็นปีค่ะปี65ตีก็จะลงไปเพื่อ สะดวกในการหนึ่งพี่น้องอยากดูคลิปใหม่ๆสิค่ะพี่น้องก็สิได้เลื่อนเบิ่ง EP ไปจังซี่ค่ะหรือพี่น้องอยากเบิ่งตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายของปี
Room.
65สิค่ะก็สิได้
What do I do?
ไล่เบิ่งกันนะคะแล้วตีก็เฮ็ดเป็น playlist
But
1 playlist คือ
mamma,
ดูยาวไปเลยจังซี่นะ คะ
hvor kan du få nøtter?
แล้วก็ง่ายนำสำหรับตีนะคะในการเรียงคลิปเนาะจ้ะ สะดวกนำค่ะบางเทื่อก็ เรียงผิดเรียงถูกจังซี่ค่ะ เรียงลำดับผิดลำดับถูกจังซี่นะคะอันนี้เราเฮ็ดเป็น EP เราก็จำง่ายเลยค่ะเราก็ พอถึงเวลาก็ลงให้พี่น้องได้รับชมกันเลยค่ะ การตัดต่อก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะบางเทื่อก็อาจจะแบบบางทีงานเราหลายๆจังซี้เนาะ
How do I get you to
ก็อาจจะ เช็คแค่รอบเดียวจังซี้นะคะ
work?
ก็บางเทื่ออาจจะมีการห ลุดไปสิค่ะคลิปซ้ำนะคะ
Now that's a good question.
เนาะ นะคะก็เลยต้อง
You show you where you are do you hockey?
มาขอโทษนะคะ ทุกการกระทำนะคะที่ตี เฮ็ดผิดพลาดไปหรือพี่น้องแบบดูแล้วไม่สบายตาไม่พอใจจังซี้ค่ะตีก็ต้องขอโทษไว้ณที่ตรงนี้นำเนาะค่ะเนาะก็คือ
Oh,
ทุก การแนะนำทุกคำเตือนเนาะค่ะตีก็จะคอยปรับปรุงแก้ไขนะคะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้คลิปของเรา ดีๆขึ้นไปเนาะค่ะจ้าพี่น้องคลิปวิดีโอนี้นะคะตีก็จะลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะหลังจากนี้นะคะตีก็จะไปซอยพี่เพิ่นนะจ๊ะทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ส่งออเดอร์เขาเจ้านะคะเพิ่นจะส่งมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะจ้ะนะคะตีก็จะไปซอยพี่เพิ่นนำเนาะค่ะ แล้วก็จั่งใดค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปเก็บเห็ดเนาะค่ะว่าตีจะพาพี่น้องไปป่าใดนะคะไปเก็บไสกันเนาะแล้วก็ป่าที่ตีไปนะคะ เฮ็ดจะหลายคือทุกๆป่าที่ผ่านมาบ่เนาะค่ะเนาะค่ะคลิปวิดีโอนี้ตีลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายคุณลุงป้าด้วยบ๊ายบายครับ
Bye.
ตัวแสบพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ ตีกลับมาถึงบ้านพี่เพิ่นแล้วเนาะกลับมานั่งใส่ลูกนี่ค่ะลูกทิศตะไบนะคะที่ว่าทางเพิ่นลิงง่อนอีหยังนี่แหละเนาะนะจ๊ะ แล้วก็คุณป้าก้อย
สวัสดีค่ะ
ป้าก้อยโนเวย์ค่ะ
ป้าก้อยนอร์เวย์ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวป้าก้อยด้วยนะคะช่องป้าก้อยโนเวย์ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ภาษาไทยเลยจ้าอ้าวอะไรอ่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
นี่จ้างานอดิเรก มาซอยพี่เพิ่นค่ะแล้วพี่เพิ่นจะได้ไปส่งมื้อนี้เนาะ หอบลูกหอบเต้ามาจ้ะ ก็ อัดคลิปขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะแล้วก็มานั่งเก็บ อันนี้ซอยพี่เพิ่นจ้ะ แล้วพรุ่งนี้เราไปป่าไหนกันป้า ป่าดังคา
ป่าหลังบ้านป้าก้อยดีไหม
ได้จ้าไปไหนก็ได้
อืม อืมได้เลย
ได้เลย
เราไปไหนก็ไปกัน
ตอนไหนที่มีเห็ดเราก็ไปหมดแหละค่ะ
ไปหมดละค่ะเดินไกลหน่อยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่วันนี้ก็รวมตัวกันอีกหนึ่งวันลงแขกค่ะ ลงแขกค่ะ อุ๊ยหอนแห้งหนูต้องหันหน้าร้านหลังไหมนี่ หนูหันไปนั่งตรงนู้นหรือเปล่า หรือเขานั่งเขาไปนั่งร่มกันเรามานั่งตากแดดมันใช่บ่ หนูจะไปนั่งตากแดดหนูจะไปนั่งร่มเขาเนอะ
เขาก็นั่งตากแดดกันคือกัน
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะสนามหญ้านู่นน่ะ
อ๋อ มันร้อนติเออมันหนาวติ
เดี๋ยวแดดมัน
เออเดี๋ยวหนูไปนู่นแหละหนูร้อนไหม แล้วตอนนี้มันกระจกด้วยมันเป็นอันนี้พลาสติก
เอาผ้าลงสิล่าเอ้ยนั่นน่ะ
อ้าวมันมีผ้าด้วยเหรอ
อืม
ก็ไม่บอกค่อยเนาะ ค่อยก็ร้อนอยู่ตั้งนานเนี่ยจ้ะ พอไม่รู้ คนไม่รู้ไม่ได้เขาเรียกนะคนไม่รู้ไม่ผิด
คนไม่รู้ไม่ใช่ว่าโง่นะ
ไม่คนไม่รู้แสดงว่าไม่ผิด
อืม
ไม่ผิดก็ไม่รู้
ไม่รู้กับไม่โง่อันเดียวกัน
อ่ะเผื่อไม่รู้แล้วเผื่อโง่เด็
ก็ไม่รู้ก็ไม่โง่ไง
เอาเผื่อโง่แถมไม่รู้ด้วยไง มันก็จะเป็น double โง่ไม่ใช่เหรอ
จักแล้ว
ก็เลยว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสังเกต
อือหือมันแฉะเนี่ยมันแบบ
ยากเนาะแล้วมันนั่งกวาด
จักจะเอาอะไรออกเพราะมันก็เยอะไปหมด
นั่นแหละ แล้วกว่าที่มันจะได้อะมัน
อือหือ
เสียไปหมด โอ้ มันไม่ใช่จะแกงแบบนั้นไงหนูว่าเนาะ มันจะแกงเขียวอะมันอัดกันเกิน
แกเขียวอะไรวะ
วันนี้พี่เขาจะส่งกี่ร้อยโลไม่รู้อะ น่าจะได้ประมาณ300โลเพราะก่อนมีกี่โลของเจ้า เจ้าขายไปหมดแล้วนี่
ยัง
เหรอ
มันขายไป
ถึง30โลป่ะ
อุ้ย50-60 โลได้อยู่นะ
เหรอ
โอ้โห มันเละตุ้มเป๊ะเลย
ครับลูก โอเค เดี๋ยวมาทำนี่ก่อน ฮะ อีทเราไปทัดไปประหวานก่อน ก็ให้ตัวไปประหวานเฟิร์สอาคานาโฟอีท โอเค จ้าพี่น้องคลิปวิดีโอนี้กะพามาเฮ็ดซ้ำนี่แหละจ้ะเนาะนะคะที่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะน้องพอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบนึงค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปต่อ